สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมว่ามันอัปเดตกิจกรรมใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งรวมๆแล้วผมมองว่าไม่น่าสนใจเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ระบบแกนไลน์นี้นะครับผมตรงที่แบบทำภารกิจ mission มันจะได้ของรางวัล2เท่านั่นเองนะครับผมทำให้การที่เราจะเล่นใหม่นะทำให้เราโตเร็วขึ้นแล้วก็แบบหาตัวละครมาปั้นได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามัน support ยิ่งมากยิ่งสัปดาห์ไหนที่มีแบบกระดานลูกเต๋าอะครับผมที่เราเดินลูกเต๋าของรางวัลมันก็ยิ่งจะดีทำให้เรานั้นแบบเก่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดมันเป็นเซิร์ฟ55เนาะก็ เปลี่ยนเซิร์ฟ56มาอย่างวะนี่เป็น55อยู่เดี๋ยวใครที่แบบเพิ่งจะกลับมาเล่นหรือว่ายังเล่นอยู่อยากกลับมาลองเล่นเดี๋ยวรอเล่นเซิร์ฟ56ก็ได้ผมคาดว่าน่าจะอีกไม่เกิน 2-3 วันนะครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้หรือมะรืนนี้นะครับผมเซิร์ฟ56น่าจะเปิดเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เปิด55ผ่านมา1อาทิตย์แล้วนะครับผมใครที่แบบรอเล่นอยู่เดี๋ยวก็รอไปลุย56กันได้นะครับผมก็จะไป56นะเพราะว่า ID เนี่ยของผมผมเลิกเล่นไปนานครับผมดูอยู่เซิร์ฟ2นะครับผมเซิร์ฟ2เพิ่งจะเลเวล100ตัวละครก็แทบจะไม่มีเลยก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาอัปเดตของเราอัปเดตกิจกรรมสิอัปเดตกิจกรรมนะครับผมในตรงอีเวนต์สำหรับสัปดาห์นี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยผมบอกได้ว่าใครที่เล่นอยู่ก็พยายามอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มถังก็ไม่ได้อะไรเลยครับผมก็คือจบที่200ก็ได้การันตีแค่ลูฟี่นะครับผมแล้วก็ที่หมุน special อันเดียว ส่วนนี้ก็เป็นกล่องสุ่มตัวเลข0ถึง9ก็แทบไม่มีประโยชน์เลยครับผมอันนี้ก็เป็นของเดินเรือนะครับผมมองว่าโคตรไม่ดีเลยนะผมแนะนำว่าข้ามไปเลยอันนี้ก็เหมือนเดิมหมดนะครับผมสุ่มแก้วสุ่มหมุนไอหมุนวงล้อเนี่ยก็สิ้นสุดที่400ของรางวัลก็ให้มานิดนึงแทบจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยส่วนนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับผมใครที่ไหวก็เติมรายวันไปของรางวัลก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเติมแพ็คนี้อ่ะก็ไปเลือกแพ็ค ตรงในแกนไลน์ก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะให้เยอะแล้วนะครับผมเนี่ย แล้วก็มาเลือกของเหล่านี้เราก็จะได้ตรงอันเมื่อกี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนอีเวนต์ข้างล่าง มีอะไรบ้างเอ่ยกิจกรรมใช้เพชรอันเนี้ยผมแนะนำให้ทุกคนสามารถไอตัวไปปั๊ม quest มารินฟอร์ดทำเป็นใช้เพชร 150,000 ได้นะครับผมแต่ว่าก็เพื่อความชัวร์ก็ขอแนะนำว่าสะสม quest สัก1สัปดาห์ก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าถามว่าเฮ้ยพี่ 150,000 เลยมันจะทำได้ยังไงตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 20,000 ถ้าผมจะเล่นกิจนี้จริงๆผมสามารถทำถึงได้นะครับผมเพราะว่า เราสามารถมากดเพชรตรงนี้ตรงระบบมารินฟอร์ดนะครับผมแน่คือดูจดหมายผมมี 7,500 เรา refresh หาเลยครับผม รีหายมันได้เพชรอย่างเงี้ยได้เพชร90ครับผมแล้วก็กด เราสามารถกด speed ได้เลยใช้ไป30เราได้คืนมา90นะครับผมอ่ะเงี้ยก็คือปั๊มเพชรแบบใช้เพชรไปในตัวนะครับผมใครที่ขยันก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้ถ้าถามว่าอ้าวพี่ถ้าเล่นใหม่ล่ะถ้าเล่นใหม่มันจะมีเยอะขนาดนี้ได้ไงไม่ใช่ปัญหาเลยครับผมการที่เราเล่นใหม่ ตรงภารกิจตรงไอ้ mission ตรงเนี้ยมันให้ของเรา ไม่ใช่2เท่านะครับผมโคตรจะเยอะเลยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูก็ถ้าเล่นใหม่นั้นอ่ะตรง Lucky Spin ตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถหมุน20ครั้งต่อ1วันได้อยู่แล้วนะครับผมจะขอหมุนเลย ผมจะหมุน20ครั้งให้ทุกคนดูนะครับผมก็คือ นี่ผมใช้8เหรียญหมุน10นะครับผมอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดไม่อยากให้ข้อมูลที่ผิดพลาดถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันมีบอกหรือเปล่าว่าเป็นเลเวล80หรือ VIP 3มันถึงจะสามารถที่จะเข้ามาหมุนทีละ10ได้นะครับผม เดี๋ยวก็มาเมื่อกี้ผมหมุนไป20ดูจดหมายที่มันจะให้ผมกลับมานะครับผม Special Quest อันนี้เนาะโดยผมรับทั้งหมด165ซองจดหมายก็ ถ้าใครที่สงสัยว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรก็คือสามารถกดแล้วก็จะได้รับ quest นั่นเองนะครับผม1กด1จดหมายมันจะสุ่ม quest ให้เราตั้งแต่4ดาวถึง7ดาวนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมใช้เพชรถ้าใครอยากที่จะปั๊มของรางวัลในตรงนี้นะครับผมก็ไปกดจดหมายได้ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ของก็คุ้มค่าที่จะให้เรากลับมานะครับโดยเฉพาะกล่องเนี่ยมันให้อาวุธระดับ สีแดงนะครับผมก็ไม่ว่าจะมีทั้งแหวนเพิ่มความเร็วดาบปล่อย skill หรือดาบลดความเสียหายนะครับผมในหลักของลดความเสียหาย มีปะวะนี่มีอยู่ครับทุกคนแม่ความจำเรายังได้อยู่นะครับผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะแต่ก็มีจำคร่าวๆเฮ้ยอันนี้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนตัวละครมาให้ด้วยนะครับผมจะแลกเลยที่อยากได้อุซบ แต่อุซบมันได้แก้วว่ะถ้าเป็นโอเด้งล่ะเฮ้ยโอเด้งได้ถังทุกคนได้กล่องสุ่ม ไอตัวนี้ด้วย ทำใจไม่ได้อยากได้อุซบแต่ผมขอโอเด้งแล้วกันเพราะว่ามันได้10ถังครับเฮ้ย ต้องใช้4ดาว6ตัวโอ้โหผมมีแต่สายพิเศษเก็บไว้ก่อนยังไม่แลกครับทุกคนเดี๋ยวผมค่อยหา4ดาว Shop ฮีโร่โซครับถ้าถามว่าตรงเนี้ยอะไรคุ้มถ้าเล่นใหม่เลยอ่ะผมแนะนำเปิดเอาอาวุธสีแดงก่อนนะครับผมอันนี้มันจะสุ่มนะเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเราได้ของเกลือเราก็ได้แบบโจมตีพลังโจมตี 1,200 อยู่ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในช่วงแรกๆนะครับผมเพราะว่าแลกกันอื่นอ่ะมันไม่ค่อยจะคุ้มเลยแล้วค่อยมาแลกเก็บถังไว้ทำภารกิจรายวันนะครับผมส่วนอันเนี้ยถ้ามีไม่เยอะจริงๆผมไม่อยากแนะนำให้แลกสักเท่าไหร่นะ candy แต่ว่าผมไม่มีอะไรจะเอาแล้วอ่ะผมจัดเลยอันนี้ผมไม่แนะนำนี่แหละผมจะจัด เพราะว่าเราผมจะเอาไปเก็บนี่ครับผมจะเก็บถังครับนี่ ไคโดผมก็ไม่เล่นโอเด้งผมก็ไม่เล่นครับแต่ผมจะเอาแค่ถังนะครับผมแค่10ถังก็มีประโยชน์เพราะว่าตอนเนี้ยตัวละครแบบไปไหนไม่ได้เลยครับผม Blacksmith Event อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมขอไม่พูดถึงขอผ่านๆเลยแล้วกันนะก็เป็นการแลกแบบ อัปเกรดชุดละกัน อัปเกรดชุดให้เป็นระดับที่สูงขึ้นนะครับผมนี่ก็มีแต่ละทรงแต่ละสายนะครับผมก็เลือกได้เนาะค่อนข้างที่จะแพงอยู่แต่ก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวที่สามารถหาชุดระดับสูงสุดได้ อนาคตอาจจะมีกล่องสุ่มชุดเหมือนกับเซิร์ฟของเวียดนามนะครับผมแต่ก็ยังไม่ confirm นะว่ามันจะมาตอนไหนนะทุกคน อันนี้ Arena Challenge ครับชนะได้ 2 แต้มแพ้ได้ 1 แต้มใครที่ขยันก็ลุยครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ 7 ถังสำหรับถามว่าผมทำไหมผมไม่ได้ทำเลยครับผมขี้เกียจจัดช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งนั้น ใบน้ำจับครับก็จะเป็นการสุ่มแล้วก็แถมของรางวัลข้างหลัง สุ่มได้ตัวละครไหนนะครับที่มันกำหนดเนี่ยด้านหลังก็จะได้ตามมาด้วยเนาะอันนี้ก็เป็น quest มารินฟอร์ดนะครับผมที่ถ้าเราไป request หาทำเพชรอ่ะเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วย 6 ดาว 30 อันก็ไม่เกินความสามารถถ้าเราจะทำเอา 150,000 เพชรนะครับผมมันก็ได้เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น 5 ดาว 5 ดาวก็ 50 ครั้งก็ได้ถังมา 5 ถังอันนี้ก็ผม confirm ว่าถึงแน่นอน 5 ดาว 50 อันเนี่ย Lucky Point Lucky Point ก็ได้จากสุ่มแก้วสุ่มถังหมุนวงล้อครบตามกำหนดมันก็จะได้มานะครับผมไอ้พวกนี้ นี่แต้มลูกเต๋าอันนี้ก็คือ Lucky Point นั่นเองเนาะในส่วนอีเวนต์ตรงนี้มีแค่นี้เลยครับผมไม่มีอะไรน่าสนใจเลยส่วนด้านหน้าจะมี Math Master อันนี้ก็จะเป็นบวกลบคูณหารนะครับผมทำให้มันได้มีค่าเท่ากับ 25 ตามจำนวนรอบข้างบนก็จะได้ของรางวัลเนาะเริ่มจาก 3 ใน 5 ถัง สิ้นสุดที่ 150 ครั้งได้หมวกบิ๊กมัม ไม่คุ้มทุกคน ถามว่าไม่คุ้มตรงไหนสายฟรีเราเล่นไม่ได้เลยกิจเนี่ยเพราะว่าเรามาดูที่ quest ครับ อันนี้ login รายวันได้แล้วเลข1ครับผม ส่วนตัวเลขอ่ะมันหาง่ายนะ เรามีกล่องด้วยมาสุ่มตัวเลข0ถึง9นะครับ ส่วนเครื่องหมายบวกลบคูณหารแม่งโคตรยากครับทุกคน ผมใช้คำว่าโคตรจะยากเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหานะครับ ก็คือเครื่องหมายหารเราต้องใช้ shop Arena 10 ครั้งอ่ะผมพามาดูเลยจะเห็นภาพครับผม shop Arena นี่เราต้องซื้อของในนี้ 10 ครั้งครับทุกคน มันถึงจะสำเร็จ quest โอ้โหทุกคนคิดว่ามันจะแบบเราจะไหวไหมล่ะ ของแต่ละอย่างก็โคตรแพงครับ ถ้าถามว่าผมทำได้ไหม ผมทำไม่ได้นะ เพราะว่าแบบแต้ม arena มันอันนี้ขนาดผมไม่เคยแลกนะ ผมสามารถทำได้แค่ 1 วัน ถ้าเราแลกผมแลก1,800ได้อยู่ 10 ครั้ง 18,000ถ้าถามว่าคุ้มไหม มันไม่คุ้มครับผม เราได้มาเครื่องหมายเดียวแล้วก็ไม่ได้ตามจำนวนครั้งที่มันกำหนดข้างบนอยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ปล่อยผ่านปล่อยข้ามไปครับ กิจนี้ผมว่าโคตรไม่ดีเลยนะ เหมือนอันที่ 2 ก็ใช้ shop guild นะครับผมซื้อของใน shop guild 10 ครั้ง เครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบเนาะก็ซื้อใน shop guild 10 ครั้งนะครับผม เครื่องหมายคูณก็ซื้อใน shop ไอ shop ฮีโร่โซนะครับผมดูเครื่องหมายแต่ละอันมันเอาไว้ใน shop เลยนะครับผมเครื่องหมายบวกก็อยู่ในร้านค้าที่เป็นร้านแต้มใบไม้นะครับผมเครื่องหมายบวกก็ทำ quest 7 ดาว 3 ครั้งก็ไม่ยากสักเท่าไหร่เนาะส่วนเครื่องหมายคูณอันนี้ก็ง่ายอยู่ครับผมเราไปลง arena ชนะ 10 ครั้งก็จะได้มา แต่ก็จะมีแต่คูณอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโหทำไม่ได้ทำไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับผมเครื่องหมายลบเราไปสุ่มได้รับตัวละครระดับ SS 10 ตัวนะครับผมซึ่งยากมากเลยทุกคนดู ใครจะทำได้ครับผมมองว่ากิจกรรมเนี้ยไม่เปิดโอกาสให้สายฟรีเลยครับผมเพราะว่าส่วนมากกล่องอ่ะมันเราจะไปขายให้กับสายเติมนะครับผมคนที่เติมเงินอ่ะถึงจะได้ไปเนี่ยเป็นกล่องสุ่มเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับผมคนที่เติมก็โหเล่นง่ายเลยได้อันนี้ไปนี้กิจนี้ค่อนข้างที่จะบังคับให้แบบสายเติมค่อยไปได้ส่วนสายฟรีไปไม่ได้นะครับผมไม่เหมือนกับกิจอื่นๆเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นล็อกอินทั่วไปนะครับผมอยากได้ข้างหลังแล้วก็ต้องซื้อ12เหรียญเนาะ ส่วน One Piece Adventure ตรงนี้นะครับผมโหเช็คอินเลย อันนี้ก็ผมมองว่ามันหายากนะแต่ว่าก็ถ้าเราเล่นดองอ่ะ รอเน้นๆสกิดก็สามารถที่จะถึง50ได้นะครับผมแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เราต้องมองว่ามันเป็นของแถมครับสำหรับถ้าสมมุติตัวละครใหม่เข้าเราไปสุ่มลูฟี่นิกะอย่างนี้4รอบ เกตสุ่มแก้ว4รอบหมุนวงล้อ4รอบนะครับผมเราค่อยมาเล่นในตรงเนี้ยมันถึงจะคุ้มค่านะครับผมถ้า4 4 4หมดเลยจะถึงหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับเซิร์ฟเนี้ย1 2 3 4 4 4 16นะครับ อันนี้ก็ได้4 2 8เป็น24อันนี้ก็4 2 8 32ไม่ถึงทุกคนเราเล่น3กิจยังไม่ถึงเลย เกินไป แล้วกลับมาดู ได้32เอง นี่ได้ถึงนี่นะครับผม30อาจจะถึง40จาก login เพราะว่า login มาได้ให้เรามาอีก7อันโห39ได้ซ้ำไป อะไรครับเนี่ยไม่ถึงครับทุกคน แม่งต้องเติมอยู่ดีครับยังไงก็ต้องเติมอยู่ดีมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟก่อนที่เราเล่นกันนะครับผมตั้งแต่ที่ผมเล่นอยู่เหมือนกันมันก็ค่อนข้างง่ายแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันก็มีข้อดีที่แตกต่างไปตรงแกนมันก็มีตรงภารกิจ Grand Line เข้ามาใหม่มันก็สามารถที่จะเล่นง่ายนะครับผมก็เซิร์ฟที่เราเล่นมันไม่มีตรงภารกิจ Grand Line ตรงนี้เนาะส่วนเซิร์ฟนี้มันก็มีส่วนวันไออัปเดตสัปดาห์นี้มันมีแพ็ค L1 L2 ก็มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยแพ็ค L1 ก็จะเป็นตัวไลโซนะครับผมอันนี้ก็ผมคาดว่าน่าจะไม่ดีนะเพราะว่าไม่เห็นคนเล่นเลยตอนนี้ผมมองว่าอาจจะแบบเป็นตัวละครที่แบบเล่นไม่ได้แล้วได้ซ้ำนะครับผมซึ่งก็มีตัวแปลกใหม่ตั้งแต่ที่เราเลิกเล่นไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไลโซพวกควีนคินเอมอนนะครับผม แจ็คแคคเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมเพิ่มเข้ามาเยอะเลย แล้วก็แพ็ค L2 ก็มีเฮ้ยนี่ไงมีลูฟี่ and โซโลเข้ามาใหม่นะครับผมไปดู skill แล้วก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่ว่า คนมันชอบครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าผมจะปั้นอยู่แล้วเดี๋ยวผมแลกลูฟี่ and โซโลมา5ตัวผมจะอัพเป็น10ดาวเล่นเลยนะครับผมก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เก่งช่างมันครับผมเอาชื่นชอบไว้ก่อนเพราะว่ามันเท่ครับผมก็คือเอาตัวละครที่ชอบนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่เรา on เราต้องเห็นตัวละครเรายืนอย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวที่เราชอบเฮ้ยมันเท่นี่หว่าแล้วก็แบบมันมีความสุขครับผมที่มองเห็นเนาะอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับผมเราไม่ต้องไปซีเรียสที่เจอเฮ้ยเราต้องสู้กับไอ้ที่1 arena เราต้องไอ้นี่มันตีเราเยอะนี่หว่าเราต้องเติมเยอะๆมาสู้มันคืนก็ถ้าคิดอย่างนั้นก็แบบ ชนกันเดือดเลยครับผมแต่ก็อย่างว่าสนุกคนละแบบเนาะอาจจะแบบสาย arena ก็หวดกันไปครับผมส่วนผมสายแบบสายเฮฮาครับผมเน้นตัวละครที่ชอบอย่างเดียวตัว meta เดี๋ยวค่อยปั้นที่หลังนะครับผมเพราะว่าอะไรตามคนอื่นไม่ทันนะครับผมก็เลยเอาสายเฮฮาอย่างเดียวก็โอเคครับผมสำหรับอีเวนต์ก็เป็นประมาณนี้ โดยรวมผมสรุปให้เลยไม่มีอะไรน่าเล่นนะครับผมเราดองเลยส่วนคนที่ขยันน่ะคนที่ขยันจริงๆอย่างที่ผมแนะนำนะครับผมคือสัปดาห์นี้มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเราก็มานั่งกดภารกิจตรงนี้เลย จัดใช้เพชรไปเลย150,000เต็มๆครับผมเราจะได้แบบ มีของเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าตรงนี้ยังมีข้อดีให้เราเล็กๆน้อยๆที่เราจะได้กิจกรรม ใช้เพชรนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นสนุกสนุกเซิร์ฟเวอร์56กันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามันเปิดเดี๋ยวผมอัปเดตให้ละกันในทาง ทั้ง Facebook ทั้งหน้าเพจนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงถ้ามันจะเปิดมาเซิร์ฟ56เนาะก็ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมมีคลิปหรือมีโค้ดต่างๆมาอัปเดตกิจกรรมอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ